ค่ะให้นมลูกกินชากาแฟกินโกโก้กินคาเฟอีนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องตอบเลยว่าการศึกษานะคะเขาก็มีการศึกษานะว่าแบบเออในน้ำนมของคุณแม่ในเลือดของคุณแม่เองเนี่ยหลังจากที่กินไปแล้วเนี่ยมันมีคาเฟอีนอยู่ในเลือดหรือว่าในนมปริมาณมากน้อยขนาดไหนจะส่งผลกระทบต่อการหลับนอนลูกมากมายขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็บอกว่า ปริมาณคาเฟอีนนะคะมันน้อยมากๆนะคะเนาะในในส่วนของน้ำนมของคุณแม่นะคะดังนั้นคือถ้าสมมุติว่าแม่ไม่สบายใจแม่ก็ไม่กินก็ได้แต่ถ้าสมมุติคุณแม่เป็นคนที่แบบดื่มอยู่แล้วคือหมายถึงว่าตอนตอนตอนสาวๆฉันก็ดื่มตอนท้องฉันก็แอบดื่มแล้วก็หลังคลอดเนี้ยค่ะเราก็อยากจะดื่มก็คือสามารถที่จะดื่มได้พวกชาเย็นชาเขียวโกโก้กาแฟอะไรพวกนี้ค่ะแต่ขอให้มันไม่เกินแบบหนึ่งแก้วต่อวันหนึ่งแก้วก็คือแบบสองร้อย สองร้อยสี่สิบซีซีประมาณนี้ค่ะคุณแม่ขานะคะเนาะก็คือกินได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่กังวลกลัวว่าลูกจะตาตื่นไม่ยอมนอนเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็คืออาจจะแบบอ่ะให้ลูกกินนมเสร็จแล้วก็กินชาไปผ่านพ้นไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงคาเฟอีนมันก็จะถูกขับออกทางจากทางปัสสาวะนะคะก็แทบจะไม่ได้มีผลต่อการหลับนอนของลูกแล้วก็ค่อยให้ลูกมากินนมหรือว่าปั๊มนมแบบนี้ก็ได้อ่านะคะและถ้าสมมุติว่ากินไปแล้วแล้วลูกแบบไม่ยอมหลับยอมนอนร้องไห้งอแงก็ค่อยๆลดปริมาณการกินลงหรือว่าเรื่องเรื่องเรียกที่จะเรื่องโอ้เลือกที่จะเลี่ยงไม่กินแบบนี้ก็ได้อ่า